ครับวันนี้มาดูวิธีการถอดคลัตช์โดยใช้อุปกรณ์แค่ 2 อย่างนะครับ คือไขควงแบนกับประแจสำหรับถอดน็อตคลัตช์ตัวนี้เป็น GX35 นะครับ เป็นเบอร์ 17 ก็ เราจะใช้เป็นไขควงแบนนะครับ ขัด เข้าไปที่ปลายหัวน็อต ซึ่งจุดนี้จะเบียดกันไว้นะครับ ไขควงกับประแจนะครับ ปลายนี้ เบียดกับหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับ ออกแล้ว1ตัว อีก ฝั่งก็ทำเหมือนกันครับ คลายออกได้แล้วนะครับ เวลาใส่เข้าก็ใช้วิธีเดิมได้นะครับ คือแค่กลับด้าน ใช้หลักการเบียดเหมือนกันครับ ประแจไขควงแบน แล้วก็ปลายไขควงกับน็อต ยึดคลัตช์นะครับ แล้วก็เช็ค การเด้งตัวของคลัตช์นะครับ ว่าใช้งานปกติไหม ครับวิธีนี้ก็ ใช้อุปกรณ์แค่2ตัวคือประแจกับไขควงแบนนะครับ ก็ไม่ต้องไปขัดที่คีบใบพัด ซึ่งเสี่ยงจะแตกหรือ ขายึดคอยจะแตกได้นะครับหรือบางคนใช้วิธีการ ใช้น็อตยึดกกหางเข้าไปยันที่จานไฟก็อาจจะทำให้จานแตกได้นะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ ง่ายและก็ใช้อุปกรณ์น้อยนะครับ สำหรับการถอดคลัตช์ ของเครื่องตัดหญ้านะครับ โอเคครับฝากไว้เป็นแนวทางครับ